สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูตุ๊กนะคะ ยังจำคุณครูตุ๊กได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ลืมกันหรือยัง วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยล่ะค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปฟังปริศนาคำทายกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ตัวฉันคือใคร สนใจศาสนา บวชด้วยศรัทธา อายุน้อยเอ่ย ฟังอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย ตัวฉันคือใคร สนใจศาสนา บวชด้วยศรัทธา อายุน้อยเอ่ย เด็กๆคิดว่าเป็นใครนะ เก่งมากๆเลยค่ะ เณรนั่นเอง เอ๊ะ จากปริศนาคำทาย เด็กๆทราบได้ยังไงล่ะคะว่าเป็นเณร เพราะว่าเณรคือนักบวชอายุน้อยใช่ไหมคะ จะบวชได้จะต้องมีอายุ 7 ปีขึ้นไปค่ะ ห่มผ้าสีเหลืองเหมือนพระเลยนะคะเด็กๆ นอกจากปริศนาคำทายแล้วนะคะ คุณครูตุ๊กยังมีคำคล้องจองประกอบท่าทางมาให้เด็กๆสนุกกันอีกด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะทำท่าทางกันนะคะ เด็กๆมาท่องคำคล้องจองพร้อมกับคุณครูตุ๊กก่อนนะคะ นอเอ๋ยนอเนน
นอเอ๋ยนอเณร
นอเนนตัวน้อย
นอเณรตัวน้อย
เดินต้อยต้อยต้อย
เดินต้อยต้อยต้อย
ตามหลังหลวงพ่อ
ตามหลังหลวงพ่อ
มีคนมารอมารอ
มีคนมารอมารอ
มารอมารอมารอ
มารอมารอมารอ
รอใส่บาตรเอ่ย
รอใส่บาตรเอย
เด็กๆพอจะท่องตามทันไหมคะ ถ้าท่องตามไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ นอเอ๋ยนอเนน
นอเอ๋ยนอเณร
นอเนนตัวน้อย
นอเณรตัวน้อย
เดินต้อยต้อยต้อย
เดินต้อยต้อยต้อย
ตามหลังหลวงพ่อ
ตามหลังหลวงพ่อ
มีคนมารอมารอ
มีคนมารอมารอ
มารอมารอ มารอ
มารอมารอมารอ
รอใส่บาตรเอ่ย
รอใส่บาตรเอย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำคล้องจองเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆคะลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองประกอบท่าทางกันเลย พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นอเอ๋ยนอเนน นอเนนตัวน้อย เดินต้อยต้อยต้อย ตามหลังหลวงพ่อ มีคนมารอมารอ มารอมารอมารอ รอใส่บาตรเอ้ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะท่องคำคล้องจอง และทำท่าทางทันกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้ายังไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจอง และทำท่าทางกันอีกหนึ่งรอบนะคะ นอเอ๋ยนอเนน นอเนนตัวน้อย เดินต้อยต้อยต้อย ตามหลังหลวงพ่อ มีคนมารอมารอ มารอมารอมารอ รอใส่บาตรเอ้ย จากคำคล้องจองประกอบท่าทางเมื่อสักครู่นี้นะคะ กล่าวถึงอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ เนน เรามาดูกันนะคะว่า พยัญชนะที่ตรงกับภาพ เนน คือ นอเนนค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะเด็กๆ นอเนน อ่านว่านอ นอเนน อ่านว่านอ อีกรอบนะคะ นอเนน อ่านว่า นอ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำใดมีนอเนนประสมอยู่ เก่งมากๆเลยค่ะ เนน เยี่ยมเลยค่ะ พิน คุณครูตุ๊กมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า นอเนนอยู่ไหนค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า พยัญชนะตัวไหนคือ นอเนน เด็กๆลองสังเกตดีๆนะคะ หาเจอไหมเอ่ย เด็กๆดูสิคะว่าพยัญชนะตัวนี้ใช่นอเนนหรือเปล่านะ ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่หรือเปล่า ก็ยังไม่ใช่ เอ๊ะหรือจะเป็นพยัญชนะตัวนี้ล่ะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวนี้คือพยัญชนะนอเนน แล้วพยัญชนะตัวนี้ล่ะคะ ใช่นอเนนหรือเปล่าคะ ยังไม่ใช่ ตัวนี้ล่ะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ใช่แล้ว ตัวนี้คือพยัญชนะนอเนน เด็กๆช่วยคุณครูตุ๊กหาอีกสิคะว่ายังมีพยัญชนะนอเนนอีกไหมนะ ตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ ยังไม่ใช่ เอ ตัวนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่พยัญชนะนอเนนหรือเปล่า เก่งมากค่ะ ใช่แล้ว พยัญชนะนอเนนอยู่นี่เอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆสังเกตหาพยัญชนะนอเนนเจอทุกตัวเลย ต่อไปนะคะ เด็กๆดูภาพสิคะว่าในภาพที่เด็กๆเห็น มีพยัญชนะนอเนนซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างคะ เด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ฮะ อะไรนะคะเด็กๆ นอเนนแอบอยู่ที่ไหนนะ อ๋อ แอบอยู่ที่ภูเขาเหรอคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ยังมีนอเนนแอบอยู่ตรงไหนอีกบ้างเอ่ย ว่ายังไงนะคะเด็กๆ แอบอยู่ที่กองฟาง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ยังมีนอเนนแอบอยู่ตรงไหนอีก ดูดีๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ แอบอยู่ที่ก้อนเมฆนั่นเอง เอ๊ะ แล้วยังมีอีกไหมคะ เด็กๆลองดูดีๆนะคะ อะไรนะคะลูก นอเนนแอบอยู่ที่หมู เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ หาพยัญชนะนอเนนเจอทุกตัวเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปลองฝึกเขียนพยัญชนะนอเนนกันค่ะ คุณครูตุ๊กจะให้เด็กๆใช้นิ้วมือนะคะ ฝึกเขียนนอเนนบนอากาศค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนนอเนนพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆขาลองสังเกตพยัญชนะนอเณรสิคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เอ๊ะ เหมือนตัวอะไรนะคะเด็กๆ เด็กๆลองนึกดูดีๆนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถอถุงนั่นเอง แล้วส่วนที่เหลือล่ะคะลูก เหมือนพยัญชนะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหมือนนอหนู โอ้โห เด็กๆของคุณครูตุ๊กช่างสังเกตจังเลยนะคะ รู้ด้วยว่าพยัญชนะนอเณร มีพยัญชนะถอถุงกับพยัญชนะนอหนูผสมกันนั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะนอเณรกันเลยนะคะ นอเณร เขียนหัวกลม ลากตรงขึ้นไป เขียนหัวหยัก ลากไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา ลากเฉียงไปทางขวา แล้ววนขึ้นไป เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเขียนพยัญชนะนอเณรตามกันได้ไหมคะ ถ้ายังไม่คล่องไม่เป็นไรนะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเก่งเองค่ะ เด็กๆคะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ คุณครูตุ๊กมีแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยเล่มหนึ่งเล่มนี้เลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 25 นะคะ เขียนนอเณรตามรอยประ ค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ จะได้สวยๆ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆลากเส้น พาลูกชายไปหาคุณพ่อ ตามทางที่มีพยัญชนะนอเณรด้วยนะคะ เด็กๆขาเมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย